Line Open Chat หายไปจาก Line พี่ทิพย์พี่ทิพย์ค่ะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะจะเด้งไปที่ Line Open Chat ให้ เซตนี้ปกติจะอยู่ที่ 1,260 บาท blush on ก็คุ้มแล้วคุณแม่ วันนี้จุดได้027เสียดายซื้อพิเศษไหมโอ้3ตัวเลยนะพี่บางเลขธูปปังมากคุณแม่ปังมากนะคะ อ่ะคุณธนพงศ์พักแล้วทักพิมพ์รหัสพอพัน2อีกรอบได้เลยค่ะพิมพ์รหัสพอพัน2อีกรอบได้เลยค่ะลองดูว่าได้ไหมถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวให้แอดมินแคปรูปให้แอดมินได้เลยค่ะถ้าเกิดทักไม่ได้เดี๋ยวฝนจะลบออก1แล้วก็เดี๋ยวฝนเก็บไว้ให้อีก1ชิ้นนะคะ ทักข้อความหาแอดมินได้เลย เซตนี้ 1,260 บาทคุณแม่คะขายต่อก็ได้กำไรนะ ฝนให้490 บาท อ่ะโอเคพี่ธนพงศ์ระบบดูดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดไหมดูดไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ดูดไหมคะ กันแดดยังไม่มาเลยคุณแม่ อ่ะพี่ธนพงศ์ระบบดูดเรียบร้อยแล้วค่ะ เซตนี้ 1,260 บาทฝนให้ไลฟ์สดนี้490 บาท ได้4ชิ้น490 บาทได้4ชิ้น490 บาทได้4ชิ้น ใครอยากได้เซตนี้490 บาท4ชิ้น ให้15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้จัดไปเลยรหัสคือ
บอใบไม้สี่
บอใบไม้10ค่ะลูกค้า
สี่บอไม้สี่
อ่ะบออะไรบอใบไม้เลยนะ
บอใบไม้สี่
บอใบไม้4ค่ะลูกค้ารหัสบอใบไม้4รหัสบอใบไม้4ค่ะ490 บาท รหัสบอใบไม้4 490 บาทให้แค่15ท่านแรก บอใบไม้เลข4โอ้ย4ชิ้นนี้คุ้มมากคุณแม่15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ตุนได้ตุนลูกค้าตุนได้ตุน15ท่านแรก เฉพาะนัชชาเนี่ยก็กระปุกละ290แล้วค่ะคุณแม่กระปุกละ290 บาทอันนี้ก็290 บาท390 บาท290 บาทคุณแม่ขารหัสบอใบไม้4 490 บาทได้แค่15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ490 บาทได้แค่15ท่านแรกเท่านั้น490 บาท15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ490 บาท15ท่านแรกเท่านั้นค่ะ490 บาท15ท่านแรกเท่านั้นนะคะ วันนี้นะลูกค้าฝนเข้าไปดูในไลฟ์สดอาจารย์มาคือแบบพลังฮึดสู้หนักมาก อาจารย์พลังเหลือหนักมากวันนี้นะคะ รหัสบอใบไม้เลข4นะคะได้4ท่านอ่ะขออนุญาตจบก่อน เดี๋ยวมันจะไม่พอเดี๋ยวลูกค้าจะระบบดูดแบบหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ อ่ะ capture หางประทัดให้หน่อยค่ะ Capture หางประทัดอีกหนึ่งรอบค่ะ <laughs> คุณลุงทักไปหาอาจารย์แล้วนะอาจารย์ให้อายุมาแล้วนะคะ ตรงกับรัฐบาลไทยฝนงวดนี้เลยค่ะ อาจารย์ให้อายุมาแล้วนะคะตรงกับรัฐบาลไทยงวดนี้เลยค่ะ มานะรัฐบาลไทยนะคะ อ่ะ รัฐบาลไทย งวดนี้ชอบเลข2กับเลข8รัฐบาลไทยงวดนี้ชอบเลข2กับเลข8นะคะชอบเลข2กับเลข8อ่ะเรียบร้อยค่ะ3ตัวลูกค้าต้องไปตัดเอานะคะ3ตัวลูกค้าไปตัดเอานะคะ3ตัวลูกค้าไปตัดเอานะคะ เลข3ตัวลูกค้าไปตัดเอานะคะเลข3ตัวลูกค้าไปตัดเอา นะคะ รัฐบาลไทย16 เมษายน 64สำหรับงวดนี้เอาแค่นี้พอ ไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่นี้พอ นะคะ เลขธูปจุดได้วันนี้542เลขธูปจุดได้วันนี้542ฝนยังไม่ได้เขียนลงให้ในนี้ capture เลขนี้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวฝนจะบอกว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่ capture เลขนี้ก่อนค่ะ อ่ะ capture แล้วกด1ค่ะลูกค้า capture แล้วกด1นะคะ capture แล้วกด1ได้เลยค่ะ capture แล้วกด1ได้เลยค่ะ capture แล้วกด1ค่ะ capture แล้วกด1นะคะ เลขส่วนเลขธูป ส่วนเลขธูป542ค่ะ